เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาลอง Remap อีซู สองพันยี่สิบสอง เมกิกาย สภาพรถนะครับ ล้อใหญ่ เจ้าของรถขับเอง
เดี๋ยวพี่
ครับผม
อ๋อฟรีเดียวเมื่อกี้สุดอีหลี
อืม
โอ้แป๊บเดียวร้อยสี่เลยอะพี่
เป็นไงบ้างครับ
ติดเท้าเลยพี่
Okay. Yeah.
ต่างจากเดิมเยอะไหม
เยอะเยอะเลยพี่หลังอยู่งี้แหละ
เออ
บอกเลยว่า ขนาด
<laughs>
แค่นี้นี่ฮะทำแค่นี้นี่
อ่า Remap อย่างเดียว
โอ้ จวดโคตร